สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลมาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลประเภทรูปหล่อครับ รูปหล่อชิ้นนั้นคือรูปหล่อนาคปรกครับ นาคปรกที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับไม่ทราบที่นะครับ ลักษณะของนาคปรกนะครับ ฐานนะฮะกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ สูงประมาณ สาม นิ้วโดยประมาณนะครับ ทำสร้างจากเนื้อเมฆพัตรนะครับ ลักษณะมันเงาทีเดียวนะครับ ถัดมามาดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านใต้ของวัตถุมงคลนะฮะของรูปหล่อชิ้นนี้นะครับ ฐานเรียบนะครับ ไม่มีฝังอะไรทั้งนั้นนะครับ นะครับ นี่คือนะฮะรูปหล่อ นาคปรก นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ